Altis ปี 19 เลขไมล์ใช้งานไม่เยอะ ราคาดีๆ พร้อมลูกกุญแจสำรองครบถ้วน ออปชั่นครบ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถ Toyota Corolla Altis นำเสนอวันนี้พร้อมใช้สวยกริบจบแน่นอน พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถ Toyota Corolla Altis 1.6G อยู่ พี่วีแนะนำตัวนี้เลยนะครับ สีบรอนซ์เงิน ภายในสีเบจ สภาพสวย ออปชั่นครบ เลขไมล์การใช้งานไม่เยอะ กุญแจสำรองครบอีกต่างหาก ติดตามชมคลิปนี้ของพี่วีนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจรถคันนี้ซื้อได้แน่นอนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามพี่วีเก๋งสวยเกรด A กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับการรีวิวรถของบริษัทเพชรยนต์ในช่องพี่วีเก๋งสวยนะครับ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าช่องนี้รถเก๋งดีๆ มาตรฐานราคามิตรภาพมีมอบให้กับพี่ๆแน่นอนนะครับ วันนี้พี่วีพามาชมรถ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 19 ซะด้วยนะครับ กับเลขไมล์ที่ไม่ได้เยอะเลยนะ 117,000 กิโล กับราคาที่บริษัทตั้งขาย 439,000 บาท ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารถสเปคศูนย์แน่นอนนะครับ ไฟหน้า Multi Reflector โคมเดิมแท้ใสๆแบบนี้ 2 ข้างแน่นอนนะ รวมไปถึงในส่วนของตัวฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีการถอดแกะทำสี ตัวนี้เดี๋ยวชมกันนะครับว่าลักษณะของตัวรถกริบจริงๆ ด้านข้างชุดกันชนเห็นไหมครับ แนบชิดสนิทกับตัวโครงสร้างแบบนี้เลย ชุดโป่งซุ้มล้อครับ เส้นคมกริบเลยครับ สวยแน่นอน ลักษณะของตัวล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมขอบ 16 นิ้ว รัดมากับยางปี 21 พร้อมใช้งานช่วงล่างเดิมแท้ศูนย์ toyota แน่นอนนะครับ กระจกตัวนี้ยังได้เป็นกระจกเดิมแท้โรงงาน toyota ด้วยนะครับผมพร้อมใช้งานตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ากระจกลดเสียงมีมาให้แล้วครบๆแบบนี้แน่นอน กระจกครับปรับซ้ายขวาไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว รถมีการติดตั้งฟิล์มมาแล้วนะคันนี้พร้อมใช้งานสเปคครบๆเลยนะ ไฟท้ายยังคงเป็นไฟท้ายเดิมแท้โรงงาน toyota แน่นอนนะครับในส่วนของตัวบั้นท้ายครับผม 1.6G สัญลักษณ์อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงด้านหลังนะ เปิดได้จากตัวกดด้านหลังหรือจะกดจากรีโมทก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวช่องเก็บของด้านหลังสภาพกว้างๆลึกๆแบบนี้สักราสวยๆ ตัวนี้ฝาด้านท้ายก็ไม่เคยแกะถอดทำสีแน่นอน ลูกค้าหารถสเปคศูนย์โครงสร้างเดิมดีๆ แนะนำ Toyota Corolla Altis ที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากสเปคแบบนี้ทุกคันซื้อได้ทุกคันแน่นอนนะครับ แต่คันนี้พิเศษตรงที่เลขไมล์การใช้งานไม่ได้เยอะ โครงสร้างเดิม กุญแจสำรองครบถ้วน 2 ดอก พร้อมใช้งาน พี่ๆสนใจจัดคันนี้ได้แน่นอนนะครับผมในส่วนของตัวรถ Toyota Corolla Altis เดี๋ยวพี่วีพาไปชมในส่วนของ ตัวห้องโดยสารด้านในนะครับ เปิดเข้ามานะครับ จะพบกับตัวแผงข้างประตู โทนสีดำตัดเบจแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะ ถ้าเป็นในส่วนของตัว 1.6G นะครับผม ลักษณะของตัวแผ่นป้ายเพจนะครับ ปีที่ผลิตอยู่ครบถ้วน น็อตแผงข้างประตูเดิมแท้สนิท จุดเม็ดอาร์คพี่วีเดินสำรวจให้แล้วนะครับ เดิมระบอกเดิมครับผม ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คก็ยังเดิมๆทุกจุดทุกบานแน่นอน วิทยุครับ เดิมแท้โรงงาน ลักษณะของระบบปรับอากาศ manual นะมีมาให้แบบนี้ ชุดเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้ครับ มีมาให้ครบๆเลย เบาะหนังสภาพสวยตึง ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้าน ไร้รอยขีดข่วน พร้อมใช้งานทุกจุดแน่นอนนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังมีจุด charger ในส่วนของตัว แบตเตอรี่มาให้ 2 ช่องนะครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือชาร์จมือถือได้นะครับผมรวมไปถึงในส่วนของตัวเบาะด้านหลังสภาพสวยตึงๆแบบนี้นะครับ เบาะเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ มีการ cleaning ในส่วนของตัวหนังเบาะมาให้แล้วสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานแน่นอน ระบบไฟในเก๋งสมบูรณ์ทุกจุดแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาหรือตัดสินใจอยากได้รถซีดานใช้งานดีๆ สักหนึ่งคัน แนะนำนำเสนอในส่วนของตัว Toyota Corolla Altis นะครับโดยเฉพาะตัว 1.6G คันนี้นะครับ ต้องย้ำเลยว่าเลขไมล์การใช้งานไม่ได้เยอะนะ 110,000เท่านั้นนะครับ กับราคา 439,000 บาท ตัวนี้ซื้อได้แน่นอน เพราะเป็นรถปี 19 ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้ยางปี 22 ลูกกุญแจสำรองครบถ้วนแน่นอนนะครับ Engine Start Stop มีมาให้ครบๆแบบนี้ เลขไมล์แท้ เลขไมล์เดิมนะครับ ลักษณะของตัวพวงมาลัยสภาพสวยกริบไม่มีริ้วรอยแน่นอนนะครับ พร้อมใช้งานพี่ๆสนใจรถคันนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดหาพี่วีตอนนี้เลยนะครับ 086 709 8787 ทักหาพี่วีนะครับ จะโทรก็ได้จะไลน์ก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาในส่วนของการซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดจัดไฟแนนซ์เรามีสถาบันการเงินรองรับมากกว่า 10 สถาบันแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่สะดวกมาดูรถส่งคลิปให้ดูนะครับ ลักษณะของเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเข้าเซ็นได้ถึงที่อีกต่างหากนะครับ เห็นไหมครับว่าฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงเดิมนะครับ ในส่วนของตัวน็อตไม่เคยขยับแน่นอน ป้ายเพจมกทุกอย่างอยู่ครบครับ รอยซีลยางในส่วนของตัวใต้ฝากระโปรงเดิมแน่นอน ส่วนของตัวแผ่นกันร้อนนะครับผมใต้ฝากระโปรงสะอาดกริบแน่นอนพร้อมใช้งาน ตัวเครื่องสะอาดสะอ้านคานหม้อน้ำสีเดียวกันแบบนี้ทั้งเส้นนะครับ ไม่เคยมีการถอดทำสี ไม่เคยชนแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้มาตรฐานโรงงานสเปคศูนย์ประวัติศูนย์แน่นอนครับคันนี้ซื้อได้แน่นอนสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้ของพี่วีจนถึงวินาทีนี้นะครับสนใจรีบตัดสินใจนะครับ 0867098787 รถคันนี้ผ่อนอยู่ 7,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ทักทายมาหาพี่วีได้นะครับเรามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 สถาบันแน่นอนรวมถึงซื้อสดสนใจอยากตัดจบก็ทักทายหาพี่วีนะครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษโปรโมชั่นดีๆจัดให้แน่นอนสำหรับพี่ๆที่เป็นแฟนคลับของเพชรยนต์แล้วก็พี่วีเก๋งสวยเกรด A ติดตามกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม